คนคิดได้คนคิดไม่ได้มากกว่าไอ้คนคิดไม่ได้เนี่ยแบกแบบไม่ลืมหูลืมตาแบกกันจน Voice ที วีเจ๊งอะยังไม่รู้อีกยังไม่รู้อีกว่าทำไมถึงเจ๊งอ่ะไปโทษส้มว่าเนี่ยส้มทำให้เจ๊ง ไปโทษส้มบอกส้มเนี่ยเห็นไหมเพราะพวกมึงนี่แหละทำให้กูเจ๊งก็มันใช่ไงเพราะคนเนี่ยไปดูช่องส้มหมด ช่องที่เขามีตรรกะนะครับเออแยกแยะผิดถูกได้ นะส่วนช่องคุณเนี่ยโอ้โห ด่าสะบั้นหันแหลก นะครับเออด่าแบบไม่ลืมหูลืมตา แล้วในหลายๆสื่อเนี่ยก็พยายามสื่อสารไปในช่องช่องไว้อันนี้เท็จจริงยังไงไม่รู้นะว่านะเอาข้อมูลเนี่ยเนี่ยไม่จริงมาพูดมาเล่าข่าวกัน นะจนทำให้มันมันรู้สึกว่าเครดิตของของช่องไว้เนี่ยมัน คือมันลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆจนคนเนี่ยที่เข้าไปชมเนี่ยแทบไม่มีเลย นะสำหรับช่องไว้เนี่ยคือพอคนเนี่ยนะครับไม่มีคนดูทำช่องไม่มีคนดูทำสื่อไม่มีคนดู ผมถามว่าช่องทีวีช่องนั้นจะอยู่ได้ไหมมันอยู่ไม่ได้ แล้วทีนี้ ประกอบกับ นักข่าวคุณภาพ ที่เคยอยู่ไว้ทีวีเขาดีดตัวออกหมดแล้วเพราะเขาคิดได้เพราะเขาคิดเป็น นะครับเพราะเขามีศักดิ์ศรี เขามีความเป็นความเป็นมืออาชีพสูงโดยเฉพาะคุณศิโรตม์ผมฝากคลิปนี้ถึงคุณศิโรตม์ด้วยนะเขามีจรรยาบรรณเขามีจุดยืน โดยเฉพาะคุณศิโรตม์เนี่ยเขามีจุดยืนของตัวเองคุณจะไปซื้อเขาไม่มีทางหรอก คนแบบพันนี้ ผมถามว่าอย่างคุณศิโรตม์เนี่ยนะอยู่ไว้กันมานาน และนักข่าวชื่อดังคุณนะครับ พวกเนี้ย เคยอยู่ไว้กันทั้งนั้น ถามว่าวันนี้เนี่ยอย่างคุณศิโรตม์เนี่ยนะ ถ้าจะเอาผลประโยชน์ถ้าจะเลียเก่ง ถ้าจะเอาใจนายป่านนี้คุณศิโรตม์ได้ดีไปแล้ว หลายคนก็บอกว่าคุณศิโรตม์อยากเล่นการเมืองผมถามว่าถ้าคุณศิโรตม์อยากเล่นการเมืองเนี่ยนะป่านนี้เนี่ยผมว่าเขาได้นั่งเป็นตำแหน่งรัฐมนตรีไปแล้ว เพราะตระกูลเขาเป็นตระกูลการเมือง พี่ชายคุณศิโรตม์ก็เป็นถึงอดีตรัฐมนตรี คุณดูดิแต่วันนี้ทำไมเขายอม ยอมโดนนะครับยอมเดินออกจาก Voice ที วี แบบ แบบมีศักดิ์ศรี นะครับโดนกดดันสารพัดเลยถ้าใครรู้จักคุณศิโรตม์โดนกดดันจากช่องสารพัดจากเพื่อนร่วมงานสารพัดสารเพกับการเล่าข่าวของคุณศิโรตม์ที่ไม่ยอมจะเข้าข้าง นะเข้าข้างนาย นะเข้าข้างนาย นะเข้าข้างพวกของนายคุณศิโรตม์เล่าไปเล่ามาจนต้องโดนบีบโดนไล่ออกจาก ช่อง Voice ที วี นี่คือจุดยืนที่ซื้อกันไม่ได้จริงๆจรรยาบรรณนักข่าวที่ซื้อกันไม่ได้ ผมถึงบอกว่า คนที่มีคุณภาพนะในอาชีพของตัวเองมีจรรยาบรรณมีจุดยืนในอาชีพของตัวเองมีใจที่เป็นประชาธิปไตยจริงๆอย่างคุณศิโรตม์เนี่ยอยู่ที่ไหนเนี่ยมันก็เจริญเพราะคุณต้องอย่าลืมนะ ช่อง Voice ที วี คนติดตามคุณศิโรตม์มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็นักข่าวบลาบลาบลา พอคุณศิโรตม์ออกเป็นไง ผมถามว่ามีใครดู Voice มั้งไหม มีใครดู Voice มั้งไหมหลายคนรู้จักคุณศิโรตม์นะเดี๋ยวผมพูดไปพูดมาไม่มีใครรู้จักคุณศิโรตม์น่าจะรู้จักหมดนะดังขนาดนั้น นะครับ เออรู้จักใช่ไหม อืม พฤติกรรมผู้ร่วมงานไม่เอามากกว่านะครับเออมันก็อาจจะเป็นเหตุผลบลาบลาบลาไปแต่สิ่งที่ผมพูดมันคือพอยใหญ่พอยใหญ่ว่าทำไมเขาถึงนะครับไม่อยู่ร่วมนะครับซึ่งเหตุผลหลักๆเราต้องฟังจากปากเจ้าตัวถูกไหมเจ้าตัวก็บอกว่าผมรับไม่ได้กับการกลืนน้ำลายตัวเองของนายกถูกไหมแล้วอยู่ๆจะมาให้พูดในเชิงบวก ในเชิงที่มันมันสวนทางกับข้อเท็จจริงอย่างเงี้ยคุณศิโรตม์ก็บอกว่าผมทำไม่ได้ นะครับเอาพูดกันแมนๆกันอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลอย่างที่ผมพูดมาเนี่ยนะครับเออผมพูดแต่ความเป็นจริงนะครับผมพูดแต่ความเป็นจริงผมพูดแต่แฟกต์อะนะครับแฟกต์ที่จับต้องได้อะนะนะผมไม่พูดกับข้อมูลที่มันจับต้องไม่ได้ก็แล้วกันเอาอย่างนั้นดีกว่านะจะได้สบายใจพี่ๆที่เป็นเสื้อแดงที่ฟังผมอยู่ที่เป็น เอฟ ซี ผมผมไม่ได้พูดว่าจะตัดรอนน้ำใจพวกพี่นะและผมก็ไม่ได้พูดเชียร์พวกพี่หรือเชียร์เสื้อส้มเสื้อสีไหนนะแต่ผมพูดว่าเฮ้ยจุดยืน ในจรรยาบรรณอาชีพนักข่าวเนี่ยของแต่ละคนมันแตกต่างกันจริงๆทีนี้ความศรัทธาของประชาชนมันสัมผัสกันได้ไงถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย Voice เมื่อก่อนทั้งใน YouTube นะครับนะและช่องเอ่อสื่อโซเชียลอย่าง Facebook เนี่ย เวลาคุณศิโรตม์ขึ้นช่องเนี่ย คนติดตามดูกันเป็นหมื่น แต่พอออกไปเนี่ยมันเห็นถึงกระแสความศรัทธาที่ตามตัวคุณศิโรตม์ไปกลับกลายเป็น Voice ที วี ไม่มีใครดูเลยยิ่ง YouTube ยิ่งแล้วใหญ่ นะครับซึ่งมันข้อมูลจริงคุณต้องวิเคราะห์จาก จากข้อมูลความเป็นจริงว่าเอ้าแล้วทำไม มันไม่มีคนดูอ่ะหลังจากที่อย่างพี่ถึกออกพี่ถึกก็พี่ถึกก็ออก ทุกคนออก เอ้าแล้วทำไมพอหลังจากบุคคลเหล่านี้ออก ไอ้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 แทนที่ประชาชนจะศรัทธาในช่องอ่ะ คือติดตามช่องดูช่องต่อดู Voice ที วี ต่อในทุกๆช่องทางแต่กลับกลายประชาชนแบน Voice ที วี ไปเลยอ่ะ ทีนี้ผมก็กลับมาจุดเดิมว่าอ้าวถ้าทำสื่อนะแล้วไม่มีคนดูนะแล้วทำช่องเนี่ยนะแล้วไม่มีคนดูนะแล้วให้หมาตัวไหนดู หมาตัวไหนดูเพราะช่องมันคือเรตติ้ง ของสื่อ เรตติ้งก็คือรายได้ที่เข้ามาอีกโดยเฉพาะ YouTube โดยเฉพาะสื่อโซเชียลหรือช่องเคเบิลทีวีทีนี้ทำไมมีรายได้ กับรายจ่ายมหาศาลที่เป็นค่านะครับ fixed cost ต่างๆเป็นค่าใช้จ่ายของ Voice ที วี มันอยู่ได้ไหมมันอยู่ไม่ได้เพราะไม่มีคนดู สื่อไหนก็แล้วแต่เนี่ยคุณต่อให้ fixed cost running cost ค่าใช้จ่ายต่อเดือนค่าพนักงานค่าจัดการทุกสิ่งทุกอย่างค่าน้ำค่าไฟค่า operate ต่างๆนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะซึ่งมันเป็น fact เป็นตัวเลขที่จับต้องได้เนี่ย ถ้าเรตติ้งคุณเนี่ยมันดี นะโอ้โหคนไทยแห่แหนก็ไปดูช่องคุณ นะรายได้มหาศาลจากการทำช่องผมถามว่าทำไม Voice ที วี จะอยู่ไม่ได้เชียว Voice ที วี ต้องอยู่ได้สิ เพราะเรตติ้งมาเป็นอันดับหนึ่ง คนเห็นด้วยกับคุณแขก คุณแขกพูดยังไงคนเชื่อหมดเลยเพราะมันเป็น fact มันเป็นข้อมูลจริง คุณแขกพูดซ้ายเออมันก็จริงเว้ยคุณแขกพูดขวาเออมันก็จริงเว้ยคนติดตามแบบถล่มทลายผมถามว่า running cost fixed cost ค่าใช้จ่ายของ Voice ที วี กลายเป็นเรื่องขี้หมาไปเลย ช่องอยู่ได้ไหมอยู่ได้สบายๆเพราะเรตติ้งกระฉูดผมถามว่าวันนี้ ยกตัวอย่างรายการทีวีผมพูดกันตรงๆเอาแบบข้อมูลจริงมาพูด ผมถามว่าโหนกระแส รายการโหนกระแสถ้าไม่มีคนดูคุณคิดว่ารายการนี้อยู่ได้ไหม อยู่ได้ไหมรายการโหนกระแสรายการคุณสรยุทธ์ถ้าพูดแต่สิ่งที่เท็จเท็จ นะพูดแต่อะไรก็เท็จหมดอะไรก็ไม่ใช่ข้อมูลจริงผมถามว่ารายการคุณสรยุทธ์ป่านนี้เนี่ยมันยังจะอยู่ได้ไหม อยู่ได้ไหม ทำสื่อ จะอยู่ได้ไม่ได้อยู่ที่เรตติ้งคนดูถูกไม่ถูก ถูกไหมอันนี้อย่าเถียงผมนะ นะผมก็อยู่ในวงการสื่อเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นเรื่องจริงมันเป็น fact มันเป็นข้อมูลจริง ถ้าโหนกระแสนะครับนะไม่มีคนดูมันก็อยู่ไม่ได้ นะครับ อืม ถูกไหมแต่แต่โหนกระแสเอาข้อมูลจริงมาพูด อ่าประชาชนติดตามเรตติ้งมันดีคุณสรยุทธ์อ่านข่าวเอาข้อมูลจริงมาพูด บางทีก็ทิ่มแทงรัฐบาลสวนทางกับรัฐบาลแต่เอาข้อมูลจริงมาพูด บรรดา เอฟ ซี บรรดาผู้ติดตามมันก็มีแบบถล่มทลายไม่ยอมไปไหนติดทั้งช่องติดทั้งคุณสรยุทธ์นักข่าว มันก็ดูกันเป็นสิบปีคุณดูคนก็ยังดูคุณสรยุทธ์ ทำช่องแล้วมีคนดูยังไงก็อยู่ได้แต่ทำช่องแล้วไม่มีคนดูคนดูหายหมดอย่าง Voice ที วี มันก็แน่นอนอยู่แล้วว่ารอวันปิดตัวช้าเร็วเท่านั้นเอง นี่คือสิ่งที่ถูกต้องมากๆนะครับ นะครับเป็นสิ่งที่ มันเป็นตรรกะที่เฮ้ย อย่าเอาตรรกะอะไรที่มันบิดมันเบี้ยวมานะครับมามามาเอ่อเปรียบเทียบก็แล้วกันนะครับเออ นะฮะ อืม ล้างบางส้มไปเลยนี่คุณสุพีบอกล้างบางส้มครับอืมนะฮะ เออเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย อ่า ไม่ต้องไปเถียงใครไม่ต้องไปโทษใครว่า Voice ที วี ปิดตัวเพราะอะไรขาดทุนแปดร้อยกว่าล้านหรืออะไรก็แล้วแต่เอาแบบบทสรุปจริงๆเอาบทสรุปจริงๆแล้วไม่ต้องพูดกันต่อคือทำช่องแล้วไม่มีคนดู โอเคไหมครับ เออแล้วก็ไม่มีไม่มีคนดูจริงๆคือมีอ่ะมีน้อยเอออย่าบอกไม่มีคนดูอีกมีอ่ะมีน้อยทำช่องอ่ะคนดูน้อยมาก มันไปไม่ได้มันไปไม่รอดมันไปไม่ไหว นะส่วนที่หลายคนถามว่าเอ้าแล้วทำไมเอ่อ Voice ที วี ปิดแล้วคุณช่อผกานะครับหรือทีม Voice ที วี ออกมายิ้มลอยหน้าลอยตาแบบสบายใจไม่เครียดอะไรเลยนะครับดูแล้วเออเหมือนกับ ไม่มีลักษณะเหมือนคนตกงานเลยเออหลายคนก็เห็นภาพนั้น คุณเข้าใจคำว่ายิ้มกลบเกลื่อนไหม <laughs> หัวเราะกลบเกลื่อนนะจริงๆในใจนะเฮียกูไปทำงานที่ไหนวะมีอย่างเดียวก็คือท็อปนิว <laughs> มีอย่างเดียวก็คือท็อปนิว หลายคนก็บอกว่าโอ้ป่านนี้จับมือกับท็อปนิวแล้วเจ๊ปองเออไม่เออไม่ใช่เจ๊ปองนะจับมือกับท็อปนิวเรียบร้อยแล้ว เออ นะฮะสวัสดีน้องบัวสวัสดีคุณสุชาตินะฮะ คุณอุรีสวัสดีนะครับเออ นะครับ เอ้า ก็มีคนถามว่าทำไมคุณแขกดูอารมณ์ดีจังทั้งที่จะตกงานอยู่มารมมาล่อ เออยิ้มกลบเกลื่อนนะ ภายนอกสดใส ข้างในเนี่ยนะอกตรมคุณเข้าใจก็ไม่ยิ้มกลบเกลื่อนแต่ถ้าเขาออกมาคือนะอาอาการเหมือนชาวบ้านชาวช่องเหมือนคนตกงานทั่วไปล่ะเขาเขาจะรู้ว่านั่นน่ะคือคือตัวจริงความรู้สึกจริงถูกไหมแต่นี่มันพอมันออกจาก นะครับ อาการของคุณแขกคือมันแฟกหมดเลยไอ้มันไม่ใช่เป็นแฟกมันมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่มันจริงอ่ะนึกออกไหมคนบ้าอะไรตกงานออกมายิ้มปากฉีกถึงรูหูผมถามแค่นี้เอา คุณคุณคิดว่าไงอ่ะ คุณคิดว่าโอ้ยวันนี้ฉันตกงานแล้วเว้ยดีใจจังเลยอย่างนั้นอ่ะหรือไงถูกไหมถูกไหมเพราะฉะนั้นเรื่องราวที่ออกจากปาก คนเหล่านี้เนี่ยคุณก็ลองคิดดูแล้วกันว่ามันจริงไหม ถูกไหม คนบ้าที่ไหนวะตกงานแล้ว <laughs> โอ้ย นะ ดีใจจังเลย มีไหม มีไหม คงไม่น่ามีนะ มีแต่คุณแขกคนเดียว นะโอ้ พูดแต่คุณแขกไว้ไอ้ไอ้ไอ้คลิปนี้นะเออเปลี่ยนเรื่องมั่งดีกว่า เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอ้าวว่ากันไปว่ากันไป นะครับอีแขกมันบ้า โอ้โห นะ เออก็ว่ากันไปนะครับ ไลฟ์ข้างนอกทักทาย เอฟ ซี ทุกคนนะครับแดดร้อนมากๆเลย อืมนะฮะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อ่า จากประชาธิปไตยกลายเป็นสลิ่มเรียบร้อยแล้วค่ะอ่านี่อ่านคอมเมนต์บ้างดีกว่าแกเป็นบ้า แกเลยยิ้มได้ไงโอ้โห นะครับ สวัสดีครับคุณอัมพิกานะขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เอ่ออันนี้เป็นเรื่องแรกที่เอามานะครับหลังจากที่ถกกันมาสองวันแล้วหลังจากที่ข่าวออกมาในเรื่องของการปิดตัวของ Voice ที วี นะครับซึ่งวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับเออนะฮะแต่ส่วนจะจัดรายการเห็นก็บอกว่าให้ว่าวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมเป็นวันสุดท้ายในการจัดรายการนะเออก็โชคดีมีชัยกันทุกคนครับโชคดีมีชัยไปอยู่ช่องไหนก็ให้เจริญเจริญนะนักข่าวชุดสุดท้ายของ Voice ไปอยู่ช่องไหนให้เจริญเจริญนะครับ อ่าให้เจริญเจริญ นะรายงานข้อมูลข่าวสารเอาจริงๆมาไลฟ์มาพูดกันนะเป็นประโยชน์กับชาวบ้านชาวช่องเป็นประโยชน์กับประชาชนก็แล้วกันนะครับเออข่าวอีกข่าวหนึ่งอ่าข่าวไหนข่าวไหน อ่านะครับข่าวของกกต.วันนี้มาแรงแซงทางโค้งพี่น้องกกต.ห้าม ห้าม นะครับรณรงค์ให้คนมาลงสมัครสว มีความคิดเห็นยังไงบ้างวันนี้เอาไม่ต้องพูดอ้อมค้อมคณะก้าวหน้าคุณธนาธรก็ออกรณรงค์นะประชาชนทั้งประเทศนะครับในแต่ละจังหวัดให้มา ลงสมัครสว นะเพราะว่าวัน